ต้มไข่เด้อพี่น้อง ต้มไข่สามลูก นี่กะค้างหม้อ สิต้มมาม่ากินเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อ ต้มไข่สุกแล้วเราก็มาต้มมาม่าต่อ ฝนกะยังบ่ทันเซาตกอยู่ บาดแฮงบาดค้อย อันนี้ก็คือค้อยเด้อจ้า หญ้าก็ขึ้นเต็มอยู่ หญ้าเกาะสิ้นเกาะเสื้อนะพี่น้อง เขาเอิ้นว่าจักหญ้าอีหยัง สาวอึ่งก็บ่ฮู้ เอิ้นแต่ว่าหญ้าติดเสื้อติดส้ง ต้มหมี่เด้อพี่น้อง เครื่องปรุงใส่แล้ว สามห่อพี่น้อง เศรษฐกิจลาวย่ำแย่ช่วงนี้ สามห่อนี่ 40 บาทเงินไทย เงินลาว 10,000 กีบ สุกแล้วเด้อพี่น้อง ต้มหมี่ ผักกับของเฮา ไข่สามหน่วยพี่น้อง กินข้าวเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อ สุผู้สุคน
สบายดีป้าลุง
ไข่สามหน่วยพี่น้อง กะปิ มาเด้อจ้าพี่น้อง น้องต่ายกินข้าวแล้วก็ไปโรงเรียนต่อพี่น้อง เซ็ง
เซ็งวิชาสุดท้ายเลย
เซ็งมื้อสุดท้าย ซึ่งไปฮับมา หายหน้าหาตาบ่ดนแล้วพี่น้อง อย่าเข้าป่าหาหน่อไม้กับ ขี่รถจักรไปกับ เดี๋ยวนี้โจรหลายพี่น้อง แล้วเขาเจ้าลักรถ เลยไปใส่ไว้อยู่ตัวเฮือน น่ะ ลงจอบเข้าเขายังลัก <coughs> อยู่เฮือนเขาก็ลักพี่น้อง 2-3 วันเขาก็ลัก รถเวฟไทยของคนข้างบ้านลักไป ตัวก๊อบตัวป่วนรับเด้อพี่น้อง มาแต่เอื้อยเพิ่นก็รับเลย น้ำมันก็แพง กับข้าวก็แพงพี่น้องอะ แซ่บนะ ผู้ใดมาเที่ยวลาวเดี๋ยวมาเที่ยวลาวได้ดีเด้อพี่น้อง เพราะว่าเงินบาทมัน เงินบาท 1,000 มาเปลี่ยนเป็นเงินลาวฮะ ได้ 550,000 พี่น้อง ส่ำสิเที่ยวทั่วประเทศลาวเบิดประมาณอยู่ 20,000 30,000 ก็เที่ยวลาวทั่วประเทศแล้วพี่น้อง เงินบาทมันแข็งค่าพี่น้อง เงินกีบละมันมีจัง เงินกีบก็เอิ้นหยัง เงินกีบมันเฟ้อ คนลาวใช้เงินกีบ แต่ว่าสินค้าไปซื้ออยู่ไทย สินค้าก็แพง น้ำมันบ้านสาวอึ่งบ่มีเด้อพี่น้อง ซื้อเป็นแก้ว ส่ำแก้วน้ำปลาขวดหนึ่ง 80 บาท ขวดละ 20,000 มื้อเช้านี่เสังหยังต่าย เสังวิชาหยังเช้า
วิชาคณิตศาสตร์
ตอนแลงเด้
ตอนแลงเรียนภาษาลาว เขียนถ้วย
เพิ่นเสังมื้อสุดท้ายมื้อนี้ อยู่ลาวบ่มี ป.6 เด้อพี่น้อง มีแต่ ม.1 เลย อยู่ไทยค่ะมี ป.5 แล้วก็ ป.6 คนลาวบ่มี ป.6 แต่ว่าสิมี ม.7 พี่น้อง ช่วงหายหน้าหายตาไปก็เกี่ยวข้าวพี่น้อง เกี่ยวข้าวแล้วก็เกี่ยวข้าว มาพักผ่อน มาเฮ็ดนาปีต่อพี่น้อง ยังทันดำ ตกกล้าแล้ว แล้วถางป่า แล้วก็บ่สำบาย ไข้ เจ็บเป็นออดแอด ข้าวสะอึ้งครับเกี่ยวข้าวหน้าแซงได้70เป่าพี่น้อง แต่ว่าขายไป50เป่า ให้ค่า เขาเจ้าแน่มาเกี่ยวซอยแน่ เอาข้าวไปกิน10เป่า อีก50เป่าละขาย จ่ายค่างวดรถ50เป่าครับ ขายได้6,180,000พี่น้อง ถ้าเงินบาทกับ ตีเป็นเงินบาทละประมาณอยู่หมื่นกว่า 12,000 13,000นี่แหละพี่น้อง เพราะว่าเงินบาทช่วงนี้10,000มันตกอยู่ 5,500,000 ไก่หลาย
มาเลยจ้าป้าลุงมากินต้มหมี่น้ำน้องต่าย
จนคิดว่าจะ จ่ายค่างวดรถไถกับ5 ล้าน ล้านหนึ่งได้ซื้อคือกิน กับเฮา มิดจิลี่ยังพันตื่นอยู่ กินข้าวแล้วให้น้องต่ายไปเฮือนไปส่งเพื่อน ไม่พบไม่พ้อกันเฮิงกัน เว้ากันเก้งกังได้พี่น้องเลย คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวอึ่งโพนสะอาดเด้อจ้า คลิปนี้ก็ว่าสำบายดี
<coughs> สบายดีป้าลุง
พ้อใหม่กันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ มีหยังสาวอึ่งก็ สิคอยทยอยลงบ่เงียบไปแบบนี้หรอกพี่น้องเอ้ย พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า
บาย